ค่ะ และภาพที่เห็นด้านหลังนะคะก็เป็นร้านกาแฟของโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างตรงนี้ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ทักษะอาชีพอีกหนึ่งแห่งที่โรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง ฝึกทักษะให้นักเรียนที่เข้ามาเรียนที่โรงเรียนได้มีทักษะอาชีพออกไปนะคะเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายุคสมัยการเปลี่ยนแปลงมันต้องเปลี่ยนแปลงทั้งอาชีพทั้งหลายๆอย่างในการเรียนรู้ดังนั้นในส่วนของทักษะอาชีพที่เราเห็นด้านหลังก็คือร้านกาแฟเด็กที่นี่นะคะสามารถที่จะชงกาแฟแล้วก็อ c เซสซอรี่ที่เกี่ยวกับกาแฟทั้งหมดกับเครื่องดื่มนะคะที่เป็นเครื่องดื่มที่วัยรุ่นที่ชอบดื่มกันนะคะนอกจากนี้นะคะในส่วนของชั้นป .1 ของเรานี่เป็นไฮไลท์ของโรงเรียนอีกส่วนหนึ่งก็คือนักเรียนสามารถที่จะเพาะพันธุ์แคคตัสที่จำหน่ายได้อย่างต่อเนื่องนะคะณปัจจุบันป .2 ของเราก็มีการประดิษฐ์นะคะสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ป .3 ก็มีการทำกิ๊บเก๋ไก๋นะคะในการที่จะ เพิ่มมูลค่าของสินค้าให้กับตัวเองนะคะป .4 ของเราก็จะเป็นในเรื่องของการทำ พวงกุญแจนะคะจากวัสดุเหลือใช้แล้วก็จากไม้แล้วมาตกแต่งเพื่อความสวยงาม ในส่วนของป .5 นักเรียนก็ได้มีกิจกรรมที่ เสริมสร้างในเรื่องของตกแต่งชิ้นงานให้สวยขึ้นกระถางต้นไม้นั่นเองนะคะเอามาใช้ให้กับนักเรียนชั้นป .1 ในการใส่แคคตัสเพื่อความสวยงามส่วนป .6 ของเรานะคะเข้ายุคสมัยนะคะทำเจล ในเรื่องของการทำเจลล้างมือในกลิ่นต่างๆซึ่งมีความหอมตามความ สนใจและความชอบของผู้บริโภคที่เราจัดจำหน่ายค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์ทักษะอาชีพตรงนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะถ้าพวก ผู้ชมอยากพบกับผลิตภัณฑ์เยอะๆก็ขออนุญาตเรียนเชิญมาที่โรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างได้เลยค่ะ